I wish you happiness ได้เลยครับ
หลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้
อ้าว จบ
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างๆกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน จะดูแลเธอให้ดีฉันขอสัญญา ขอบคุณที่เธอเข้ามาเป็นความรักที่ดีที่สุด ทุกเรื่องที่เธอทำทุกคำที่พูดกัน
ทุกเรื่องที่เธอทำ ทุกคำที่พูด
ทุกสิ่งเล็กๆที่เธอทำให้ทุกวันทำให้รู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร และทำให้รักเธอหมดใจ ตกหลุมรักกันเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างๆกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักกันเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน No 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 ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน
ว้าว อึ้งกันเลยฮะ ครับผมก็ โห ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำ เซอร์ไพรส์ให้กันนะฮะ เซอร์ไพรส์เลยครับ ไม่มี ในโชว์ด้วย <laughs> ตอนแรกงงว่า เพลงอะไรขึ้นมานะฮะขอบคุณมากๆเลยครับโอ้มีไฟ30แจ๋วด้วยนะฮะ ว้าว ก็ เป็น Birthday Eve แล้วกันครับที่ผมว่าผมก็จะจำไปตลอดชีวิตนะครับคือปกติไม่ค่อยจัดอะไรวันเกิดอะไรเงี้ยแต่ว่า วันนี้ก็ รู้สึกประทับใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ทำ อะไรแบบนี้ให้กันนะครับไม่ใช่เฉพาะ ทำแบบนี้แต่ว่า support ผมทุกอย่างแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดนะครับ นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่า พอมีทุกคนแล้วมันก็ทำให้ผมได้มาเห็นบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยคือมัน สวยงามมากครับจริงๆฮะ ก็ ถ้าเกิด ผมอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนมีความสุขเนี่ยผมก็จะตั้งใจทำใน part นี้ให้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อตอบแทนทุกคนครับ อยากเป็นของขวัญวันเกิดให้ทุกคนเหมือนกันฮะ ขอบคุณมากฮะ เป็นของขวัญที่แบบดีมากฮะ ครับขอบคุณครับ